สามห้าสองเนาะ
สามห้าสอง
แมน
สาวเจ้าของ
เออพี่สาวมาบอกเจ้าก็บ่มีเงินซื้อนมเนาะนี่น้อยนี่แน่ตาก็หมกให้แม่อยู่
แสดงว่าเลขผีบอกตัวนี้
แต่ซ้ำผีบอกนั่นล่ะมันบอกมาหลายเที่ยแล้วเด้
งวดหน้าตามต่อพิมพ์รอไปเด้อพี่น้องได้มีตามให้ครับ
ท่านยังคงเป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ไม่มีปักลิงก์การพนันไม่มีทักข้อความไม่มีการเรียกเข้ากลุ่มใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าหากเห็นถือว่าเป็นมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มรับชมอย่างเข้มงวดครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมคลิปนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไปรับชมคลิปกันครับก่อนไปรับชมคลิปขอแค่คนละไลค์ขอแค่คนละแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหมายหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหวังไปรับชมคลิปกันครับ
ก็ว่าลูกสาวถือคักถือแนบลูกสาวกกมาบอกติ
แมน
มาทางใดที่เรียกว่าฟังมันคือได้ตั้งสามตัว
บ่ฮู้ บ่ฮู้เขาบ่ได้บอก
ติ
แมน
ได้สามตัวเลยติ
อันอันได้สองตัวพี่เขามาบอกนั่นได้สอง
ครับ
แต่ว่าเขาไปเขาไปหยังก็อัน ไปซาผมบันกระเบียง
ครับ
โอ้ยมาสัมผัสเลยเนาะ
บัดนี้จะได้ ลำดับมาคือได้ถือคักถือแน่เดือนเงินแสน
อัน เงินเขาตกเฮียดูเงินแบ่งเดียวเดียวนั่นแหม่
อืม ครับ
เฮียสองสามเทียเขาว่า
ครับ
แบ่งแบ่งพับใส่กันได้มันก็หลุดแต่แบ่งเดียวเดียวน่ะนะ
อืม
เขาก็เลยเบิ่งหางมันหางมันบัด
ครับ
ถึกใจเขาตัวมัน มันสามห้าสองเนาะ
สามห้าสอง
แมน
ก็เลยมาลงทุนเลย
เขาก็ลงทุนเลยเดี๋ยวมันบ่มีเงิน
โอ้ร้อยเดียวก็ได้เงินแสน
แมนเขาสามตัวเลย้เนาะ
โอ คนมีดวงถือมาจากเทียเลยนี่แต่แต่ถือมานี่
อันบางนั้นมันฝันปุ๊บมันก็ได้ไปซื้อเลขเล่าก็ได้อยู่ดอกร้อยหนึ่งเลขตัวนี้ละ
อืม พี่แป้งเนี่ย
แมนตัวเดียวเดียวนี่ละ
อืม อ่ะงวดนี้พิมพ์รอไว้เลยครับตามให้ครับผม
ความฝันว่าเป็นจะไดมาจะไดดอก
หูแต่ว่าฝันเห็นพี่สาวเจ้าของ
เออพี่สาวมาบอก
ผู้เสียไปนั่น
แมน
แสดงว่าเพิ่นก็คิดฮอดลูกฮอดเต้าเพิ่นเนาะ
บ่คิดจังได้ ลูกเต้าก็บ่มีเงินซื้อนมเนาะนี่น้อยนี่แน่ตาก็หมกให้แม่อยู่
แสดงว่าเลขผีบอกตัวนี้
แต่ซ้ำผีบอกนั่นล่ะมันบอกมาหลายเที่ยแล้วเด้
งวดหน้าตามต่อพิมพ์รอไปเด้อพี่น้องได้มีตามให้ครับ
เขาถืออยู่ห่างบ่หลาย
อืมบอกพ่อแม่นี่พี่แป้งนี่บอกเรื่อยแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อนำปานใด
แมนมันไปสามมันก็โทรมาบอกเลยแต่ว่าเขาบ่ถือหลายถือแค่ละสิบบาทยี่สิบบาทแต่ว่ามันบ่ถือสามโตแหม่
อืม อืมมีที่นี่ละจังเลย
แมนมันถือสองโต
สามโตตรง
ไผอันอันนู้แม่เมียนู้แม่
อืมแสดงว่าทีมงานเพิ่นได้สุคนเลยตัวนี้
ทีมงานเพิ่นนั่นได้หมด
ได้คนละสี่ห้าหมื่นเลยตัวนี้
แม่นโอ้มันบ่ได้สามโตพวกนั้นได้แต่สองโต
โอ้ได้เงินหมื่นอยู่
มันบ่กล้าลงทุนมันว่า บ่กล้าซื้อสามตัวมันออกยากแหม่
อืมพี่แป้งเลยจัดคนเดียวเลย
พี่แป้งก็เลยจัดคนเดียวเลย
ทีนี้แม่ได้น้ำบอป่ะนี่
แม่ได้หาสิบบาท
อ้าวห้าสิบบาทจักตัวสองตัว
สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
ป้าเจ๊ปุ่นตัวนี้
แม่น
เจ๊ปุ่นจับเงินแสนกันตัวนี้
บ่ได้หาหมื่นกว่า
ป้าด
จะหาหมื่นแปดพัน
ป้าตัวเจ๊ปุ่น คัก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 เลขผีบอกเลขลูกสาวมาบอก
มันได้สามตัวปุ๊บนะมันซื้อมันซื้อไว้มันก็เลยว่า มันมานอนเฮียนเฮา
เออ
น้อยแม่แม่จะกวนเฮาเด้อมื้อนี้
อืมก้อนเลขออกบ่
เฮาสินอนเอาเลขเออขึ้นเลขสิออกกันละ
อืม
เฮาสินอนเอาเลขมันว่า
เออ
ก็ฝันตีคักเพิ่นก็มาบอกแม่เลยตื่นขึ้น กูก็บ่ปลุกเด้
ครับ
บ่ปลุกหัวมันแล้วเลยแต่มันสินอน บัดนี้เพิ่นลุกขึ้นเพิ่นก็มาแก้ความฝันแม่เอ้ยฝันดีฝันว่าเขาขาเฮา ตายกระพองเพิ่นว่า
อืม
เขาไล่คุ้มขาเฮาหมดหงหมดคืนเพิ่นว่า
นั่นเลขมันออกแล้วนะ
เออก็มันซื้อไว้สามห้าสองนี่แม่
อืม
กับสองห้าห้าสองมันซื้อไว้แต่มือ
อ๋อ
เลขเล่าออกปุ๊บมันก็โตเลย
อืม เอาตามต่อพิมพ์รอเด้อพี่น้อง
เธอบ่ได้อ่านเบิ่งเพจมันติก็เว็บมันติไอ้หยังก็เป็นเพื่อนมันติ
เอ็น
เขาบอกว่า พี่เอ้ย เลขเล่าออกแล้วกูจะไปตามเลขใหญ่ให้ออกอีกเด้อพ่อนะ